กลายเป็นค่ำคืนที่คึกคักที่สุดเมื่อบักแบรี่ Nadech นำทีมนักแสดงนางเอกคิมเบอร์รี่ อเล็กซ์ มิ้นท์ ณัฐวรา แป้งพัสชน จินนี่ จ้าจ๋า แอร์ ทีมนักแสดงและทีมงานมาร่วมกันฉลองเรตติ้งและกระแสแรงเวอร์ให้กับละครแรงปรารถนา ทุกคนเปลี่ยนใส่เสื้อเป็นทีมเวิร์กแสดงความรักและขอบคุณผู้จัดพิดาหทัยรัตน์และผู้กำกับป้าแจ๋วที่เคี่ยวกรำกับน้องๆมาตลอด เก้า เดือน พร้อมเร่งตัดต่อละครชนวันออกอากาศจนละครจัดจ้านถูกปากแฟนๆชาวไทยทั้งคู่พระนางชวนจิ้นคิมแบรี่และตัวร้ายชวนเกลียดอย่างอเล็กซ์และมิ้นต่างก็ประสบความสำเร็จถล่มทลายแต่นักแสดงทั้งหมดเตือนให้จับตาสามวันโค้งอวสานศุกร์เสาร์และอาทิตย์นี้ให้ดีๆเพราะความเข้มข้นทุกอย่างจะถึงขีดสุดกว่าที่เคยดูมาทั้งรักทั้งร้ายจิกหมอนรอดูกันได้เลยค่ะ
ที่สำคัญคือดีใจที่ทีมงานก็มีความสุข มีความสุขที่เราทำงานกันมาตั้ง เจ็ดเดือน แปด เดือน แต่ว่าละครออกมาถึงแม้ว่าจะฉายไปแค่ ห้า สัปดาห์ก็จบ แต่ว่า เสียงที่ตอบรับมาก็ดี แล้วก็มีความรู้สึกว่าเรามีความสุขที่ทำให้คนดูมีความสุข
เป็นเลิกที่ดีมากเพราะว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันปิดกล้องจริงๆก็จะถ่ายเพิ่มวันนี้นะแต่ก็ไม่ได้ถ่ายแล้วเพราะว่าจริงๆก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็
ก็เลยไปไถหัวมาเลย
ไปถ่ายหัวมาเลยนะไปถ่ายหัวมาเลยนะฮะก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่แบบว่าคอยให้กำลังใจก็ติดตามตลอดครับ
เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ก็ต้องต้องต้องชมกันตลอดทุกอาทิตย์ด้วยนะคะ เพราะว่ามันทุกอย่างมันผ่านไปเร็วมากแล้วก็ใกล้จะจบแล้วตอน่นี้เข้มข้นมากๆค่ะ
ใช
เดี๋ยวจะไล่กว่านี้อีกค่ะ
ดูดูสีปากก็รู้แล้วครับพี่มิ้นนะ
ให้ดู
<laughs> ตอนหลังเนี่ยขอให้ดูพลาดไม่ได้เลยเพราะว่าต่างคนต่างไลน์แล้วจะดูซิว่าจะฉะกันขนาดไหนนะ
ใช่ค่ะ
งานเลี้ยงปิดกล้องเมื่อคืนนางร้ายมิ้นกลายเป็นนางเอกของงานเมื่อผู้จัดพิดาให้หนุ่มแบร์หอบเค้กจุดเทียนวันเกิดมาเซอร์ไพรส์วัยเบญจเพสสีสันบันเทิงขอ happy birthday ให้งานรุ่งและเลิศยิ่งยิ่งขึ้นไปนะจ๊ะสาวมิ้น